สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Hayate เนาะ ซึ่ง Hayate เป็น carry ตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างเก่งมากนะผม ก็นานๆทีจะหลุดมาให้เล่นนะครับผมใน rank เนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนแบนนะครับ ก็เกมนี้หลุดนะครับผมโอเคหยิบมาเล่นสักนิดนึงเนาะ นี่ผมปรับ เสียงลดเสียงเพิ่มเสียงในเกมนิดนึงเนาะ เสียงมันดังไปนะครับ โอเคก็เกมนี้เจอชนกับวิปเนาะ ก็โอเคครับผมเราตอนแรกก็ดูดูทรงไปก่อนเนาะ โอเคผมเราเคลียร์ creep เลยก็ได้ครับผม ตอนนี้เคลียร์ creep ไวกว่าเขาเนาะ เดี๋ยวพอเคลียร์ creep เสร็จเราต้องถอยนะ เพราะว่า mage กับ sup โอเค mage กับ sup เพิ่งโผล่นะเมื่อกี้ ก็ถ้าเกิดสมมติว่ากลางเขาหายเนี่ยก็พยายามแนะนำนะผมว่าให้อยู่ในป้อมไว้เนาะพยายามอย่าลึกมากนะครับ โอเคนี้มาดูนิดนึงนะว่าเขาเปิดมังกรเล็กไหมนะครับโอเคตรงนี้ลัมเบอร์มาเนาะ เราเน้น skill ใส่ carry เขาก่อนเนาะเนี่ยครับ เราเน้นต่อ carry เขาก่อนเนาะ โอเคจังหวะนี้รอจังหวะนิดนึงผมดูจาก minimap เราเพื่อนเราใกล้จะมาแล้วเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นเดิน มั่วๆไปเนาะเนี่ยครับเขาก็โดดมาละ เดี๋ยวนี้ก็ตีไปนะได้แค่ต่อนะผมเพราะว่า Hayate ต้นเกมยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ ฉะนั้นก็เป็นตัวที่ต้องมีของนิดนึงโอเคมาเก็บมังกรเล็กครับผม เนี่ยครับ เราเก็บเม็ด นิดนึงเนาะโอเคก็ให้เพื่อนไปเนาะครับ จริงเราจะเก็บก็ได้นะถ้าเกิดว่าเรามากับเพื่อนนะครับผมขอเพื่อนเก็บหมดเลยนะหรือว่าจะให้เพื่อนก็ได้ผม แต่นี้เรากดมาคนเดียวก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ ตอนนี้สไลด์ออกนิดนึงนะครับผม นี่มวยเกือบทำดีนะแต่เขามาเติมนะผมจังหวะนี้ต้องถอยนะ ดูทรงไม่ดีเท่าไหร่นะผมด้วยความที่ ตัวเขาต้นเกมกว่าเยอะนะครับ จ่าย damage ได้ดีกว่าเนาะต้นเกมนะครับ ส่วนผมก็ ต้องมีของนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้เนาะจังหวะนี้ก็คือผมกะจะคิดว่าผมกันป้อมได้นะครับ ก็เลยลองจากการดูเนาะแต่ เจอเซอร์ไพรส์นะครับผม เนี่ยลัมเบอร์เขายกปุ๊บโดน skill ตายเลยนะ ถือว่าลัมเบอร์เขาทำได้ดีนะแต่ mage เราก็มาเก็บงานได้ดีเหมือนกันครับผม คือจังหวะนี้ต้องขึ้นไปรับกลางแทนเนาะเพราะว่า mage กับ sup เนี่ยอยู่ข้างล่างเนาะ ก็ให้เขารับล่างไปเลยนะครับให้แล้วเราก็มารับกลางแทนเนาะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดมัวแต่เดินกลับเลนตัวเองเนี่ยจะเสีย creep ตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้กะจะมาช่วยข้างบนนิดนึงนะครับ ก็จะมาช่วยตีเนาะแต่เหมือนเพื่อนจะไฟเนาะ ผมก็อุตส่าห์เปิดรอนะผมแต่เหมือนเพื่อนจะโดนเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องถอยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์กลางนะผม เคลียร์กลางเสร็จก็อ่าเดี๋ยวกลับเลนนะครับผมแต่วันนี้มวยไม่เอา creep เนาะถือว่า เหมือนจะให้ผมได้เงินเยอะๆเนาะโอเคจังหวะนี้มาเล่นข้างบนก่อนนะครับ ก็มวยมาเล่นละ วันนี้รับไม่ได้ผมก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้เป็นยีน่าป่าแล้วเนี่ยพอเขาใช้ skill หมดปุ๊บเนี่ยเราเข้าเลย นะครับ ความที่เขาอ่า ป่าเนาะก็จะมีแค่พันเน็ตนะครับ ก็คือจะไม่มีจังหวะ หนีรอบสองได้ต่อเนาะโอเคเราเดินอ้อมนิดนึงเนาะ นี่เราก็ให้กลางเพิ่มไปเลยเราเดินกลับเลนแล้วผมแต่เราเดินอ้อมเนาะ ในจังหวะนี้เพื่อนโดนเนาะแต่ผมไม่สนใจนะครับผมเรามาเอา creep ก่อนเนาะมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ว่าช่วยไปก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ว่า damage อ่า damage ผมยังไม่แรงนะผมในช่วงต้นเกมเนาะ นี่ก็พยายามจะเคลียร์ creep ให้ได้ไวเนาะ Hayate สามารถยืนคนเดียวได้นะผม ยืนแบบไม่ต้องมี babysit ก็ได้เนาะ แล้วก็เคลียร์ creep ไวด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะอันนี้ผมลองยิงเช็คไปดูเนาะแต่ไม่โดนก็โอเคไม่เป็นไร มาดูนะผม นี่ยิงช้าไปนิดหนึ่งอันนี้ต้องถอยนะ เนี่ยครับเพราะว่าถ้าโดนเขา เกี่ยวได้เนี่ยลำบากนะครับผม โอเคแล้วก็โอเคเคลียร์ creep ไปครับผมเน้นเคลียร์ creep ก่อนเนาะนะครับพอเคลียร์ creep เสร็จโอเคค่อยไปทำอย่างอื่นเนาะ ก็พยายาม skill หนึ่งตอดดีกว่าเนาะ เนี่ยครับผมโอเคจังหวะนี้มวยมาเติมนะแต่ก็ไม่ได้อะไร นี่ผมเดินตัดแม่น้ำเลย หาเดินไปกลางเนาะแต่เพื่อนเปิดโอเคของก็โอเคครับผมเราก็ตีไปเนาะ มันเสี่ยงนะโอเคจังหวะนี้ยังดีที่ผมลัดได้นะผมเนี่ยครับ ก็ฟิกจับเนาะแต่ damage ผมยังไม่แรงเนาะเนี่ยครับแล้วเขาก็เอามาเป็นโล่ด้วยเนาะ ก็คือ true damage ผมยังมันยังไม่ค่อยแรงแหละในช่วงต้นเกมเนาะ ก็ true damage มันไม่ได้ยิงเป็น true damage ทุกทุกนัดไง มันต้องยิงครบหกทีก่อนเนาะ วันนี้มาก็ต่อนะถอยนะ จะถอยได้ปุ๊บถอยเลยเนาะ เพื่อนเราโดนหนักเนาะเนี่ยครับผมเน้นเนี่ยตอด carry เขาไปก่อนเนาะ เพื่อที่ให้ carry เขาไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะ ในจังหวะนี้มวยดักเนาะ นี่ผมกะจะไล่ต่อนะแต่ ไม่ได้ครับผมวันนี้มวยดูครับมวยเขา ulti อีกห้าวินะเขาเลยไม่ได้เปิดเมื่อกี้นะผม จังหวะนี้ก็ต้องรอเคคลิปเนาะ จะเคคลิปจากระยะไกลก็ได้ครับผมเนี่ยอยู่ในป้อมไปเนาะ อันนี้มือผมไปโดนนะ <laughs> มือผมไปโดนกดแข็งนะผมจริงก็เป็นเทคนิคเนาะเอาไว้ล่อเขาเนี่ยครับผม จริงก็ไม่ใช่หรอกนะเมื่อกี้มือผมไปโดน <laughs> มือผมไปโดนเนาะโอเคผม อันนี้ผมกะจะกลับนะแต่ creep wave มาพอดีก็คืออยากได้ตังค์เนาะ ก็เลยโอเคเคลียร์ creep อีก wave หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวคลิปอีก wave หนึ่งก่อนเนาะ ที่ผมน่าจะ warp ในพุ่มเนาะ เขามานะ เนี่ยเขา flick มาเลยแต่ไม่เป็นไร เราก็แลกครับผมนะครับ mage เขาก็ตายเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าไม่เสียหายมากนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมผมมารับกลางเนาะเดินมาพร้อม creep เลยครับ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเดินเข้าพุ่มซ้ายกันเนาะ เนี่ยครับโอเคมาช่วยเพื่อนตีนิดนึงเนาะปาซีหนึ่งชุดหนึ่งครับผมแล้วก็ ออกมาเคลียร์ creep เลยครับผม โอเคจังหวะนี้ mage เรา solo queue ไอริเนาะหรือว่า mage เราเก่งนะครับผม mage เป็นเม็ดส้มเนาะ มวยเม็ดส้มนะครับก็นานๆถึงจะได้เห็นเนาะ หรือว่า step เขาดีนะเขาเอามาเป็นอ่า execute นะครับผมสำหรับ Challenger Skill เนาะ ก็ถามว่าเคยเห็นมันก็เคยเห็นนะครับก็จะเอามาแบบ burst ชุดหนึ่งให้ตายเลยเนาะเผื่อแบบ damage ขาดนิดนึงเงี้ยก็สามารถกด execute ได้นะครับ แต่ข้อเสียแล้วก็คือจะไม่มี skill หนีเนาะ แล้วก็จะไม่สามารถเล่นจังหวะที่เผลอได้นะครับ เดี๋ยวนี้รอนิดนึงเนาะ เขาไปต่อเขาเลยเนี่ยครับ แค่ตอบพอเนาะแล้วก็คีย์ไปครับผมอ่าตายแล้วเหมือนจะไปเจอโอเมนพอดีครับผมเมื่อกี้ นี่กาจะเข้าเนาะเนี่ยครับตอดนิดนึงนะได้นิดนึงก็เอาเนาะ ตรงนี้ลัมเบอร์ ulti เนาะอันนี้หลบนะครับ แต่เหมือนเพื่อนเราจะกดล้างไปเนาะเหมือนจะลั่นนะครับ จริงก็ไม่ต้องกดนะช็อตเมื่อกี้ครับผมเพราะว่ายังไงก็ดูทรงหลบได้เนาะ วันนี้ mage เขาค่อนข้างแรงนะเมื่อกี้สอง skill คือผมครึ่งหลอดเลยนะ ถ้าผมโดนอีกก็น่าจะตายนะ อันนี้ผมโดนดักเนาะเนี่ยครับก็คือไม่คิดว่า mage เขาจะมา ดักถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็มวยเราไม่เห็นด้วยครับเดี๋ยวอาจจะเห็นแหละแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขาไงก็เลยไม่รู้นะครับ เพก็พลาดเลยเนาะก็ไม่เป็นไรครับผม ในวันนี้ก็มาช่วยเพื่อนเก็บ objective นิดนึงเนาะเนี่ยครับ จังหวะนี้ก็คือก๊อตไอ้นี่พอดีเนาะกระเด้งพอดีครับผมวันนี้คือพลาดเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คืออารามควรจะไปโซนเนาะจังหวะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสียไปก็ยังไม่ได้ เสียหายมากนะครับนี่ผมกะจะตอดไอ้นี่นะแต่ ไปมาตอดไอ้นี่ดีกว่านะครับ โอเคก็เคลียร์คลิปไปครับผมเนี่ยครับ คือเดี๋ยวเราไล่เฮล กะเอ็ดก็น่าจะเล่นสบายขึ้นเนาะ ตอนนี้ผมก็เนี่ยครับผมยังดีนะที่ฮายาเซนเราทำงานนะวันนี้ถอยเนาะ เราก็ยังไขเขาได้อยู่นะครับ โอเคเมื่อกี้ผมรอให้ตัดเลือดเขาหมดฤทธิ์ก่อนเนาะ หมดฤทธิ์ นะครับหมดผลนั่นแหละเราค่อยเก็บเลือดนะครับในจังหวะนี้เคลียร์ creep เนาะ เพื่อนเราเคลียร์ creep ถือว่าเพื่อนเราล่อได้ดีนะครับ แล้วก็ วิปเขาพลาดด้วยนะเขาแหลมนะด้วยความที่เป็นเป็น carry ระยะกลางเนาะ เลยจะอยู่ในระยะ acknowledge ของเพนได้นะครับ ในจังหวะนี้ก็มาเคลียร์กลางเนาะให้เพื่อนเราไปเคลียร์ล่างแทนนะครับตรงนี้ถอยนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราได้ red buff นะแล้วก็พอช่วงกลางเกมเนี่ยเกมเนี่ย เราสามารถอ่าขอ red buff เพื่อนเราได้เนาะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนเราเข้านะวันนี้เพื่อนเราเข้าสวยนะผม ปา skill ไปก่อนเนาะแต่เขายังมี skill หลบออกมาเยอะอยู่นะครับ คือผมไม่ได้อยู่ใกล้ลำด้วยไงเมื่อกี้ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยน่าจะได้ เยอะอยู่นะครับเขาอาจจะตายได้เหมือนกันเนาะสำหรับอ่า เลน่านะครับ นี่มาตอดนิดนึงเนาะเนี่ย skill สอง skill หนึ่งตอดไปครับผม ตอดนิดตอนตอนหน่อยก็ถือว่าตอดเนาะทีนี้วันนี้ผมโฟกัส creep ก่อนครับเนี่ยครับ creep หมดปุ๊บโอเคเรามาตีคนต่อเนาะ เนี่ยตีไป นี่เป็นแทงเนาะด้วยความที่เขาเป็นแทงนะครับก็เลย <laughs> ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้มารับเพื่อนเนาะ นี่ต้องมารับนะครับ เนี่ย skill เนาะแต่เขาปาดาวกระจายมาสวยมากเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยววันนี้ต่อนับเนี่ยครับ แหลมเนี่ยเราก็ยิง carry เข้าไปเลยเห็นไหม แต่เหมือนป้อมกลางจะโอเคยังกันได้หรอผมเพราะว่ามี creep แค่สองไอ้นี่เนาะ แล้วเขาก็ใช้ skill ไปแล้วนะครับ นะครับโอเคยังเคลียร์ได้นะ นี่ผมนอนเล่นนะเผื่อเขาจะแปลงร่างมาข่วนนะแต่ดูทรงแล้วไม่น่าก็โอเค เนี่ยครับจะเขายังรอดอยู่นะ คือผมไม่ได้เอา flicker มาไงถ้าเอา flicker มาก็น่าจะได้นะ นี่ต้องถอยมานิดนึงนะครับ ยามอย่าเคลียร์ creep สูงเกินไปเนาะ ว่าเดี๋ยวเราจะถอยไม่ทันเนาะ เพนเราโดนเนาะไม่เป็นไรเราก็โอเคลงไปรับล่างเลยครับผม น่าจะไปทันอยู่เนาะ เสร็จแล้วแล้วก็นี่ครับผมมาเอา red buff เนาะอันนี้เอาได้เลยนะครับผม ก็เพื่อเราตายด้วยพอดีนะผมก็ไม่เป็นไรเนาะ เสร็จแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนนะผมวันนี้ต้องระวังพุ่มนิดนึงเนาะไม่นิดหรอกครับต้องระวังพุ่มเยอะๆเลยเนาะ เดี๋ยวเขาเขาเล่นตรงกลางละเนี่ยครับผมผมเดินผิดเนาะเดิน เดินทางลัดไปหน่อยเนาะโอเควันนี้กลับบ้านแล้วผม กลับมาใหม่เนาะ อันนี้ก็คือเสียล่างด้วยเลยนะผมถือว่าผมเดินพลาดเนาะจังหวะเมื่อกี้ก็ไม่ควรเดินตัดอย่างนั้นนะครับ จะเดินอ้อมเนาะ จังหวะนี้โอเมน อารามฟิกแต่จับไม่ถึงเนาะเสียดายนะผม จับถึงก็ไอรีก็น่าจะตายเหมือนกันครับ จังหวะนี้ผมก็จะขึ้นคีอีกชิ้นหนึ่งนะเพื่อความแรงนะครับ โอเคก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ยังฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับโอเควันนี้เพื่อนเพื่อนเล่นบนเนาะโอเคเราต้องขึ้นไปเติมแล้วนะ ล่างเขาดันคีแต่ไม่เป็นไรผมเราต้องขึ้นไปละ ผม skill สอง ulti แล้วผมแล้วกด Purify เอานะเนี่ยครับ อย่างน้อยก็ผมคิดว่าเขาน่าจะไอ้นี่หมดแหละใช้ skill ไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราขายครับผม เนี่ยเราเน้น mage ก่อนนะเนี่ยครับเห็นไหม mage เขากำลังจะขึ้นมาพอดีเนาะ เดี๋ยววันนี้ผม warp กลับเลยแต่ mage เขามาพอดีนะยังดีที่รอดนะครับผม คือจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดผม สวนเขาก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะแต่ผมกลัวเขาหลบได้เนาะเพราะเขามี ulti นะครับน่าจะมี ulti เนาะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตึงนะผมค่อนข้างเสียเปรียบอยู่นะสำหรับทีมผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเนี่ยเราก็มาเก็บ red buff ไปเรื่อยๆนะเพื่อความได้เปรียบนะครับ แล้วเรา kite เรายิงเนี่ยนะครับก็ติดทั้งเฮียวไก่แล้วก็ ติดทั้ง red buff เนาะ อย่างวันนี้ไม่ควรขึ้นสูงเนาะ เนี่ยค่อยๆขึ้นเนาะเพราะว่าเขาหายหมด map นะเห็นไหม เห็นขวาแล้วโอเคมวยเราเปิดขวาแล้วก็ขึ้นสูงได้นะครับ แต่ก็ต้องถอยอยู่ดีเนาะเพราะว่าทีมเราไม่มีตัวเช็คพุ่มนะที่ผมติ๊กข้างบนเนาะว่าเผื่อ เขาไปปิดบนนะครับ โอเคนี่ถอยเนาะนี่โดนยกนะผมยังดีที่ <coughs> ไอ้นี่เราล้างได้นะผม ถือว่าดีไปเนาะโอเคจังหวะนี้รอจังหวะนิดนึงนะครับ ผมยังไม่มี Purify ไงก็เลยยังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เนาะ วันนี้ ถือว่า mage เขาทำดีนะ mage เขาใส่บอลกิงกีใส่ผมนะครับ ให้ผมเห็นไหมต้องถอยออกมาจากระยะไกลมากเลยนะ เพื่อที่จะไม่โดนต่อเลือดฟรีนะผม นะจังหวะนี้ต้องโฟกัส creep ก่อนนะแต่เขามาขวางนะครับ โอเคค่อยๆเล่นนะผมจังหวะนี้ถือว่าเราโดนดันค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ เหมือนจะต้องทิ้งนะครับจังจังหวะนี้ถ้าเกิดผมมี Purify ผมเข้าไปลำมันนะจริงๆวันนี้ถือว่า เพนเราทำดีนะเนี่ยครับ เพนเราเข้าไปปุ๊บได้ carry เนาะได้ carry ปุ๊บออกมารอดด้วยนะครับถือว่าเป็นช็อตที่ค่อนข้างดีเนาะ โอเคเหมือนคลิปจะมาอีก wave นึงนะ เนี่ยครับผมโอเคแล้วก็เคคลิปไปเลย คือจังหวะนี้ได้ก่อเกิดแล้วผมก็น่าจะกล้าเล่นได้เยอะขึ้นเนาะ วันนี้ก็ช่วยเต็มที่ครับผมได้แค่นี้จริงๆนะ โอเคถอยครับผมต้องถอยนะอย่าไปเล่นหวือหวามากนะผม นี่จับนะแต่ผมไม่มีจังหวะได้เข้าไปลำนะโอเคได้เข้าไปลำนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องถอยนะเห็นไหม มันไม่ได้มีโอกาสลำแบบเต็มๆจริงๆเนาะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็คล้ายหินไปเนาะนี่ต้องหลบด้วยนะผม ถือว่าค่อนข้างลำบากเลยนะเจอกับ ลัมเบอร์เนาะ จะไป skill ใส่เขาตรงๆก็ลำบากเนาะอย่างวันนี้ไอรินะผม เขาถอยละถอยปุ๊บโอเคเราเคลียร์ creep เลยครับผม เราก็เคลียร์ creep ไวอยู่พอสมควรเนาะเนื่องจากว่าเราโอเคเรายังมี true damage ด้วยนะครับ โอเคมาตรงกลางเนาะวันนี้โอเมนเราโดนนะครับผมถือว่าโอเมนเราพลาดเลยนะ โอเมนเกมนี้ค่อนข้างพลาดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ไม่เป็นไรเนาะโอเคเราเซตเคลียร์ครับผม โอเคเผื่อเราตายเนาะเราจะเซตเคลียร์เผื่อเราจะมีโอกาสรอดนะครับ โอเควันนี้ mage เราไปเคลียร์ล่างเนาะน่าจะไปเคลียร์ล่างนะครับเราก็มาเคลียร์กลางเลยครับผม เพราะ mage น่าจะเคลียร์กลางก็ช้าโอเคจังหวะนี้ mage เราได้ mage เขานะ ก็เลยต้องไปรับนิดนึงโอเคจังหวะนี้ไอรีมาโดนจับครับผม นี่ครับผม ผมติเฉียงเฉียงนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดผมติตรงๆเนี่ยโดนขัดแน่นอนนะผม โอเคจังหวะนี้ก็คือรอดหมดเนาะ ถือเป็นเรื่องที่ดีครับผมแล้วก็บนได้ทำ wave สูงเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอเคลียร์อ่า God Slayer นะครับ นะครับก็เคลียร์ไปแล้วตีตีตีไปแล้วก็ skill อย่างห่างๆครับผมถึงเราจะเคลียร์ไม่ไหวเนาะแต่อย่างน้อยเราก็ได้เคลียร์ฟรีอยู่นะครับนี่ครับ เห็นไหม เคลียร์ก็กอดเลือดเหลือประมาณหนึ่ง สอง หนึ่งข้อนิดๆนะครับผม หรือก็ถอยก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องรีบเคลียร์ขนาดนั้นเนาะ ก็รอให้แบบอยู่ในระยะเคลียร์ที่ปลอดภัยก็ได้ครับผม นี่โอเมนโดนเกี่ยวยังดีที่กดอ่า untouchable พอดีนะครับ ก็เคลียร์ไปเนาะ เคลียร์เสร็จถอยเลยนะเนี่ยครับได้ปุ๊บโอเคเราได้ละ ถือว่าเขาไม่ได้ ได้เปรียบอะไรขนาดนั้นเนาะ ตอนนี้ผมเขาเขาก็ให้ red buff ผมนะถือว่าใจดีอยู่นะครับผมถือว่าเป็นงานอยู่นะ ถ้าเมื่อกี้ยีน่าเข้ามาเนี่ยน่าจะโดนเกี่ยวแล้วก็ตายได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวนี้ก็ให้วอร์ดไปเปิด map แทนเนาะ โอเคเห็นหมดแล้วนะสี่คนนะครับ เนี่ยก็ต่อไปเนาะก็พยายามต่อทั้งคนทั้ง creep นะผมพยายามเนาะ ว่าเมื่อกี้คือ mage เขา flick skill หนึ่ง skill สองนะเขามั่นใจใน damage มากเลยนะผม ก็ถ้าโดนเต็มชุดผมไม่แน่ใจว่ามวยจะรอดไหมนะ แต่ก็คือมวยรอดนะจังหวะเมื่อกี้อาจจะโดนไม่เต็มแหละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเรานะผมเพราะว่า mage เขาจะไม่มี flick เนาะในอีกสองนาทีนะครับ ถือว่า mage เขาพลาดนะวันนี้ก็มารับบนนิดนึงโอเคเพนเราทำดีนะผม ได้ไอริเนาะ ถือว่าเกมนี้เพื่อนเราทำดีหมดเลยนะโอเคจังหวะนี้ได้ยีน่าผมเขาเกิดนะรอ skill หนึ่ง โอเค skill อันนี้ผมรอ ulti นะครับ Purify ไปเลยนะครับ เห็นไหมโอเคเราได้หมดเลยนะวันนี้ผมกะจะกลับแล้วแต่ดูทรงแล้วผมน่าจะดัน wave ต่อดีกว่าเนาะ ให้เพื่อนเรากลับไปกันดีกว่านะครับ ครับโอเคเราดัน wave ไปนะ นี่ครับผมดันบนยาวเลยนะ ก็มวยน่าจะดัน creep ต่อนิดนึงเนาะแล้วค่อย warp นะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรอันนี้อ่าบนน่าจะไม่ทันนะเพราะว่าเดี๋ยวไอริจะเกิดแหละ นะครับก็ได้แค่ creep ตัวนี้แหละนะครับ creep wave นี้เนาะเพราะว่ากว่า creep เราจะเดินมาถึงเห็นไหม ค่อนข้างไกลนะครับผมนี่ผมติ๊กถอยแล้วผมบอกว่าไม่ทันนะครับ เนี่ยให้ถอยนะเพราะว่าไปจับแท้งเนาะแท้งมันก็ล้มยากอยู่ดีเห็นไหมไอริเกิดแล้ว ถ้าเกิดเมื่อกี้เล่นเนี่ยถ้าเกิดอ่า ลัมเบอร์ตายเนี่ยก็น่าจะเสีย skill ไปเยอะเนาะเพราะฉะนั้น ไอริก็จะฟรีเนาะ อีกอย่างจับลัมเบอร์ไปแล้วด้วยนะครับไอริก็จะเล่นง่ายเลยนะก็เลยโอเคไม่เป็นไรครับผมไม่เอาเนาะถอยดีกว่านะครับ โอเคก็มาขโมย buff นิดนึงเนาะโอเคจังหวะนี้ถอยนะครับ นี่ mage เราทำดีนะนี่มารับนิดนึงเนาะ มาป่าเพื่อช่วยนะผมแต่ก็ ช่วยได้แค่นั้นจริงๆครับผม เคลียร์ creep เนาะนี่ครับเสร็จแล้วก็เดินทางนี้เนาะ โอเคนี่ดู minimap นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ตัดมาตอนฟาร์มเสร็จเนาะจังหวะนี้โดนดักนะนะครับแต่เหมือนเขาก็เหม่อด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมนี่เขาตายเลยนะถือว่าเขาพลาดนะครับผมเมื่อกี้ เหมือนเขาจะเหม่อเลยเนาะถ้าเกิดเขา combo ผมในชุดหนึ่งผมก็น่าจะตายเหมือนกันนะครับ ก็เสียก็เกิดแหละแต่ก็ไม่ตายหรอกนะครับ เรื่องดีนะอันนี้ผมจะให้เพื่อนมาเก็บ object นะแต่เพื่อนเราดันสุดละโอเคผมก็ต้องไปช่วยนิดนึงนะครับ นี่จับเรายังไม่อยากตีเท่าไหร่นะเพื่อไม่ให้อารัมเราเสียเลือดเยอะเกินไปเนาะ นะครับ โอเคแล้วก็เคลียร์ไปเนาะเมื่อเกิดเมื่อกี้ผมตีเนี่ยอารัมจะเสียเลือดเยอะเนาะพอเสียเลือดเยอะปุ๊บอารัมเราจะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็เซตของเรียบร้อยแล้วโอเคจังหวะนี้เพื่อนเราทำสวยนะ จับได้วิปนะผมวันนี้ผม skill สอง ulti เลย กด Purify ด้วยนะครับ save เนาะเผื่อเขาขัดเรานะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมนี่ true damage เห็นไหมเมื่อกี้เขากดล็อก shield นะเดี๋ยวก็ตายดิ แล้วเปลี่ยนเป็นเคียวครับผม เนี่ยถ้าเกิดไม่เป็นเคียร์เนี่ยผมตายแล้วนะ เห็นไหมโอเคก็เกมนี้ก็คีปมาพอดีก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็สามารถนำไปเล่นกันได้ผมถ้าหลุดนะแนะนำให้หยิบเลยผมว่าตัวมันค่อนข้างเก่งเนาะ แล้วก็เกมนี้ค่อนข้างตึงด้วยนะครับผมก็พอเป็นแนวทางเล่นๆได้นะผม พอถึง late game เนี่ยจะรู้ว่าอ่ะ พอ late game ต้องเล่นแนวไหนและประมาณไหนนะครับ แล้วเพื่อนๆมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ